สวัสดีครับ อ่านี่นะครับสำหรับทุกท่านที่ถามว่า คลิปวิดีโอที่เป็น เอ่อปลาไหลเผือกมาจากที่ไหนนะครับ นี่เลยครับ วัดป่าวังน้ำทิพย์ครับ อ่าเดี๋ยวเขาพาเข้ามาดูบรรยากาศด้านในนะครับ นี่หลังจากเข้ามานะครับ ก็จะเป็นบริเวณลานกว้างๆนี้ครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ครับผมมี มีปลาครับมีให้อาหารปลาได้ครับผมแล้วก็จะมีรูปปั้นสัตว์ต่างๆเดี๋ยวพามาดูมุมนี้ก่อนนะครับ มุมนี้ก็จะมีรูปปั้นต่างๆอ่านี่ครับไม่ว่าจะเป็นรูป นี่ครับรูปลิงครับคิงคองมี มีกบครับ อ่ามีกิ้งก่าด้วย มุมนี้ จะเป็นมุมเพื่อความบันเทิงนะครับ มุมนี้ อ่านี่ครับ มุมเพื่อความบันเทิงครับผมนี่ครับ อ่านี่ครับ สามารถพาเด็กๆมาเที่ยวได้ครับผมเพราะว่ามี หลายๆจุดให้ดูแล้วก็ให้ถ่ายรูปได้ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดต่อไปที่เด็กๆชอบนะครับผม จุดนี้จะเป็นรูปเต่ารูปปั้นเต่า นี่ครับนี่นั่งได้ครับเด็กนั่งได้ รูปปั้นเต่าทำเหมือนมากครับ นี่เหมือนออกมาจากในการ์ตูนเลย มุมนี้อ่ามุมนี้ก็สวยครับมุมนี้ก็สวย อ่าแน่นอนครับตรงนี้ ฉันสวยครับฉันสวย นี่ มีเซลฟี่ด้วยครับ อันนี้มีกบ นี่ถ้ากินเยอะก็จะเป็นเบาหวานครับนี่เบาหวานเบาหวาน นี่ครับ สวยครับเด็กๆชอบครับตรงนี้เด็กชอบ แล้วก็จะมีหนอนเป็นตัวยาวๆอย่างนี้ครับ มีหนอน ตรงนี้ก็จะเป็น ปู ทำเหมือนมากครับปู นี่ครับ จะมีหลายจุดเลย ร่มรื่นมากครับเป็นเหมือน จริงๆเป็นเหมือนสวนสาธารณะมากกว่า มีต้นมงต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นพวกไดโนเสาร์นะครับมีกบด้วยไดโนเสาร์ด้วย เนี่ยมีกบ มีมีไดโนเสาร์ อ่านี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวพาไปเดินไปดูไฮไลท์สำคัญที่หลายคนถามหา เดี๋ยวก่อนขอดูนี่ก่อนก่อนอื่นนี่ครับ ตัวนี้ก็น่าสนเนี่ยสวยดี นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าใช่อึ่งหรือเปล่า <laughs> กบบนหลังอึ่งหรือเปล่ามีหอยทาก นี่ครับ อ่า สุดท้ายทีนี้จะพามาดูดูไฮไลท์ ที่วันนั้นหลายคนถาม ว่า เป็นพญานาคหรือเป็นงู อ่าเป็นรูปปั้นหรือเป็นของจริงนะครับ ก็จะพามาดู จุดเริ่มต้นนะครับ ที่กันที่ที่ถ่ายคลิปไปวันนั้น ตรงนี้จะเป็นบริเวณสระน้ำให้อาหารปลา มีคนมาปล่อยหอยปล่อยปลาให้อาหารปลาได้ครับผม ด้านหน้ามีอาหารปลาขาย อ่ะทีนี้ จะพามาดูวันนั้นที่ถ่ายนะครับผม นี่ครับจะเป็นบริเวณนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่ จะถ่ายมาแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นตัวนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายช้าๆให้ดู นี่ครับ จะเป็นตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้เลย นี่ครับ หน้า นี่ครับ บ้องแบ๊วอย่างนี้เลยครับนี่ครับทีนี้เรามาดูเต็มตัวนะครับ จริงๆเขาคือรูปปั้นนะครับรูปปั้น เป็นรูปปั้นอยู่ริมสระครับเป็นทางบันไดลงสระนะครับ ซึ่งค่อนข้างทำได้สวยแล้วก็เหมือนมาก นี่ครับ ซึ่งเดิมเนี่ยน้องจะมีอยู่สองตัวนะครับอันนี้คือตัวฝั่งซ้าย อ่าถ้าหันถ้าหันหน้าลงอยู่ฝั่งขวา มีอีกตัวหนึ่ง น้องจะมีคู่กันนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง อ่าตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่คือตัวหนึ่งครับ เนี่ยใครสนใจสามารถมาทำบุญได้นะครับผม อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม นี่ครับ นี่บริเวณนี้เป็นบรรยากาศรอบๆให้อาหารปลามีนกพิราบนะครับ ร่มรื่นมากครับร่มรื่นมาก ตอนนี้คลิปนี้มากกว่าสามสามล้านวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ทางลงว่าเป็นยังไง อ่ะนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ สวยงามครับสวยงาม ถือว่าช่างปั้นได้ค่อนข้างค่อนข้างเหมือนนะครับ หน้าอาจจะ ตลกตลกนิดนึง แต่ดูแล้วถ้าที่สอบถามดูน่าจะเป็นน่าจะเป็นปลาไหลนะครับปลาไหลเผือก อาจจะด้วย เอ่อ รูปร่างหน้าตาแล้วก็สีอาจจะไม่ ไม่เหมือนเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะทำให้เข้าใจว่าเป็นเป็นงู แต่จริงๆคือปลาไหลนะครับปลาไหล แต่ค่อนข้างทำได้เหมือนมาก หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็น เป็นปลาไหลจริงๆ แต่จริงไม่ใช่นะครับเป็นแค่ปูนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ